ำไมนะทำไมนะ
คือเบสคำสิงอ่ะ ไม่เคยเชื่อแต่ฉันเลย ฉันเคยคนเจอคนดังดังมากกว่าเบสคำสิงนะ แต่เชื่อแต่ฉันไง แต่อีเหี้ยนี่แม่งไม่เคยเอ้ย
ไม่มันมีคำว่าขาละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจได้อ่ะ
อะไรกู อ่ะ
อ่า
เพื่อนฉันเพื่อนรักฉันอ่ะไม่เคยเชิดไม่เคยแบบว่านั่นนู่นทุกเทศกาลที่ฉันติ้งไปนะก็จะตอบตลอด กลับกันกับคนที่ดังน้อยกว่านางอ่ะ เชิด
เออ
แต่ว่าสำหรับเพื่อนฉันคือ ไม่เชิด support ฉันทุกเรื่องราวมีข่าวมีข่าวอะไรทักมาว่าเอ้ยเป็นยังไงอะไรนี่กดไลค์กดคอมเมนต์อะไรนี่อะไรเงี้ย
เออ
ฉันอาจจะขี้เผือกก็ได้
ไม่มึงเพื่อนกูอีสัตว์
เออมันก็เดี๋ยวมา
ไม่ได้ทักไปอะไรหรอกเผือกอยากรู้
เออเสือ
เนี่ย เขาบอกว่าเธอจิ้นกันจริงปะ อีเหี้ยเสือเรื่องกู แต่ว่าเพื่อนเราเป็นห่วงเราไง
เออ
ฉันก็รักนางว่า ทุกเหตุการณ์ฉันมีดราม่าอะไรฉันทักไปนะนางตอบช้าบ้างเร็วบ้างแต่ว่าก็ตอบ
แหมตัวเองตอบเร็วมาก
ฉันก็รู้สึกว่า ไม่ฉันรู้สึกว่า นางเป็นคนที่จริงใจ ไม่ใช่
อ่าล่ะ
ไม่นางไม่ใช่คนที่คบกันเพราะว่าคนรู้น้อยหรือมาก แต่ฉันดังนะกับนางนะ
อืม
แล้วดีกีนะก็คือ
โอ้ยเธอดังค่ะ
มึงพูดอยู่มึงอย่าเพิ่งพูดอีสัตว์กูพูดก่อน
แต่โอเคโอเค
สำหรับฉันนะ ฉันพูดตามดังภาคอีสานก็จริงแต่ว่าคนดูไลฟ์สด40,000-50,000แต่ว่า ในภาคกลางฉันไม่ได้ดัง แต่ว่านางก็ยังแบบว่าเออคบฉันแบบว่านั่นนี่นู่นแบบเออเธอเป็นไงบ้างไปกินข้าวกันวันเกิดอะไรโอเคฉันโอเครู้สึกว่าอีนี่คบได้จริงใจได้อันนี้เก็บไว้ดูคนส่วนตัว
เออ ใช่ป่ะ
ลงไม่ได้
ได้ลงไปเลย แต่ว่าบางทีมันก็แบบว่าอาจจะแบบว่าบอกไปแบบว่าคุยกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
พูดวนนะเนี่ยพูดวนนะเนี่ย
เออพูดหมดนะ
หน้าแดงนะเนี่ย
ไม่มันก็อะไรมันก็เป็นน้อง
ตาเยิ้มนะ ลิ้นม่วงแล้วนะ
แต่สำหรับฉันคือเบสคำสิงคบได้คนดี
เออ
คือไม่คบคนเพราะว่าชื่อเสียง เพราะว่าฐานะเพราะว่าเงินทอง ฉันไม่มีอะไรเลยไม่มีชื่อเสียงไม่มีฐานะแต่ว่านางแบบว่า พูดตามนางเยอะกว่าฉันเยอะมาก แต่ว่า นาง inbox ฉันตลอดจบ คนดีนั่นแหละคบได้ คนดูที่นี่คือคบได้
บางคนก็สิว่าให้เนาะพี่น้อง ว่าพ่อไก่เป็นหยังคือเว้าคำหยาบจั่งซั้นซี้ เพิ่นเป็นหมู่กันจ้า เพิ่นเป็นหมู่กัน นี่แหละคือเพื่อนรัก เพื่อนที่จริงใจต่อกัน เว้าจั่งใดก็ได้พี่น้องเอ้ย เว้าจั่งใดก็ได้ บางคนก็จะว่า พ่อไก่เว้าอิหยัง พ่อไก่เพิ่นบอกว่า เพิ่นเคยทักไปหาคนที่ดังน้อยกว่าน้องเบส คำสิงห์ แต่ว่าเชิดใส่เพิ่น เพิ่นว่านั่น น้องเบส คำสิงห์น่ะดังบักอย่างคัก คนติดตามหลายกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราอีก น้องเบส คำสิงห์ยังบ่เคยเชิดใส่ ทักไปยามใด ก็ ตอบยามนั้น ถึงจะตอบช้าแหน่แต่ก็ตอบ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บางคนก็จะว่า เลาเว้าอิหยัง เลาเว้าอิหยัง ลิ้นเลารัว ลิ้นเลารัว พี่น้องเอ้ย อภัยให้พ่อไก่เราโดนโดน พ่อไก่เราก็สิได้เจอเพื่อนเนาะ เพื่อนรัก น้องเบส คำสิงห์ เป็นตารักตาแพงเนาะพี่น้องเนาะ